หนึ่งชื่อดาวัน เธอมีจิตใจอ่อนโยนและชอบปลูกต้นไม้ ดอกไม้ที่เธอปลูกมักจะบานสะพรั่งสวยงามกว่าใครๆ ในหมู่บ้านเดียวกันมีเด็กชายอีกคน ชื่อชัยยา ชัยยาชอบเล่นซนและแกล้งเพื่อนๆอยู่เสมอ เขาคิดว่าการได้เห็นคนอื่นตกใจเป็นเรื่องสนุกที่สุด วันหนึ่งดาวันและชัยยาบังเอิญเดินไปพบกับทางเข้าลับสู่สวนปริศนาที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน ในสวนนั้นมีน้ำพุวิเศษที่เปล่งประกายระยิบระยับ ดาวันคิดถึงคุณยายที่กำลังป่วย เธออยากให้คุณยายมีความสุข เธอจึงอธิษฐานขอให้มีดอกไม้ที่สวยที่สุดสำหรับคุณยาย ทันใดนั้นน้ำพุวิเศษก็เปล่งแสงสีทองอร่าม และดอกไม้ที่สวยงามที่สุดก็ผลิบานขึ้นมา ชัยยามองเห็นดอกไม้ที่สวยงาม แต่เขากลับคิดถึงเรื่องสนุกๆที่จะแกล้งเพื่อนเขาอธิษฐาน ขอให้มีโคลนสกปรก เพื่อนำไปสาดใส่เพื่อน เพื่อนน้ำพุวิเศษก็เปลี่ยนเป็นสีดำมืด และโคลนก็พุ่งออกมาจากน้ำพุ ดาวันรีบนำดอกไม้ไปให้คุณยาย คุณยายยิ้มอย่างมีความสุข และรู้สึกดีขึ้นทันที ดาวันรู้สึกอิ่มเอมใจที่ได้เห็นคุณยายมีความสุข ส่วนชัยยาแอบไปสาดโคลนใส่เพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนตกใจและโกรธมาก พวกเขาวิ่งหนีไปทิ้งให้ชัยยาอยู่คนเดียว ชัยยารู้สึกโดดเดี่ยวและเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป ชัยยาเห็นดาวันมีความสุขที่ได้ทำให้คนอื่นมีความสุข เขาจึงเดินไปหาดาวันและขอโทษในสิ่งที่เขาทำ ชัยยาตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ชัยยาเดินกลับไปที่น้ำพุวิเศษอีกครั้ง เขาอธิษฐานขอให้มีสิ่งดีๆ เพื่อนำไปแบ่งปันให้เพื่อน เพื่อนน้ำพุวิเศษก็เปล่งแสงสีรุ้ง และผลไม้หวานฉ่ำก็ปรากฏขึ้นมา ชัยยานำผลไม้ไปแบ่งปันให้เพื่อนๆ ทุกคนกลับมาเล่นกับเขาอย่างมีความสุข ชัยยารู้แล้วว่าความสุขที่แท้จริง คือการได้เห็นคนอื่นมีความสุข